รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการซินจ่าวเวียดนาม สวัสดีเวียดนาม รายการสอนภาษาที่จะทำให้ท่านผู้ชมได้เพลิดเพลินไปกับภาษาเวียดนาม พร้อมทั้งเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพค่ะ ใครมีอาชีพอะไรก็ลองฟังจดจำแล้วก็ฝึกพูดตามดูนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปพบกับอาจารย์พิสิฐ อำนวยเงินตรา อาจารย์ภาษาเวียดนาม ประจำคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กันเลยค่ะ
Kính chào quý vị và các bạn สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน Chào các bạn các bạn tên là gì ท่านผู้ชมยังจำรูปแบบประโยคเหล่านี้ได้ไหมครับในตอนที่แล้ว วันนี้ผมขอเริ่มเรื่องด้วยการถามอาชีพในภาษาเวียดนามนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องรูปประโยคการถามอาชีพนะครับ ลองมาดูกันนะฮะ การถามอาชีพในภาษาเวียดนามมีรูปแบบดังนี้นะฮะ คือเอาประธานนะครับ แล้วก็ตามด้วยคำว่า làm แล้วก็ตามด้วยคำว่า nghề และปิดท้ายด้วยคำว่า gì นะครับ ยกตัวอย่างเช่น Ông làm nghề gì นะครับ องทำอาชีพอะไรนะครับ คุณปู่คุณตาทำอาชีพอะไรนะครับ ถ้าอยากให้สุภาพก็เติมคำว่าอะวางลงท้ายนะฮะ หรืออีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ตัดคำว่า nghề ทิ้งก็ได้นะฮะ ตัวอย่างเช่น bà làm gì นะครับ Anh làm gì นะฮะ แต่ถ้าจะถามเต็มก็มีคำว่า nghề ด้วยนะครับ ตัวอย่างเช่น chị làm nghề gì ạ Em làm nghề gì ạ นะครับ ส่วนเวลาตอบนะฮะ ก็ใช้คำว่า tôi และบวกคำว่า là หรือคำว่า làm ก็ได้เลือกมาคำหนึ่ง แล้วบวกด้วยอาชีพ นะครับ tôi là แล้วก็บวกอาชีพ tôi làm แล้วก็บวกอาชีพ สุภาพก็เติมคำว่าอะวางลงท้ายแค่นั้นนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ Anh làm nghề gì อีกรอบนะฮะ Anh làm nghề gì นะครับ Anh แปลว่าพี่ผู้ชายนะฮะ làm แปลว่าทำ nghề แปลว่าอาชีพ gì แปลว่าอะไร จึงแปลว่าพี่ผู้ชายหรือว่าพี่ทำอาชีพอะไรนะฮะต่อมา tôi là giáo viên นี่คือคำตอบ หรือเราสามารถตอบได้ว่า anh là giáo viên ก็ได้นะครับฉันเป็นอาจารย์ หรือพี่ผู้ชายเป็นอาจารย์นะครับอีกตัวอย่างนะครับลองมาดูนะฮะ Chị làm gì นะครับสังเกตคำว่า nghề หายไปเราสามารถถามแบบนี้ได้นะฮะแปลว่าพี่ผู้หญิงทำอาชีพอะไรนะฮะเวลาตอบนะครับ Tôi là bác sĩ นะครับฉันเป็นหมอหรือ chị là bác sĩ พี่เป็นหมอก็ได้นะครับต่อมานะครับหากท่านผู้ชมอยากตั้งคำถามแบบ yes no question นะฮะมี 2 รูปแบบดังนี้นะครับแบบที่1นะครับวางฝ่ายคงไว้ท้ายประโยคนะครับคำว่าฝ่ายคงแปลว่าใช่ไหมนะฮะดูตัวอย่าง นะครับ Em là sinh viên phải không? Em là sinh viên phải không แปลว่าน้องเป็นนักศึกษาใช่ไหมนะฮะถ้าใช่ง่ายนิดเดียวตอบคำว่า vâng นะครับพร้อมกัน vâng Vâng tôi là sinh viên ใช่ฉันเป็นนักศึกษาแต่ถ้าไม่ใช่นะครับให้ใช้คำว่า không นะครับ không แปลว่าไม่นะครับ Không tôi không phải là sinh viên ไม่ฉันไม่ได้เป็นนักศึกษานะฮะ แบบที่2นะครับใช้รูปแบบ có phải จุดๆ không นะครับตัวอย่างเช่นนะฮะ Chị có phải là y tá không? Chị có phải là y tá không? พี่เป็นพยาบาลใช่ไหมนะครับถ้าใช่ตอบ vâng ไม่ใช่ตอบ không นะฮะดูตัวอย่างใช่ก่อนนะฮะ Vâng tôi là y tá ใช่ฉันเป็นพยาบาลถ้าไม่ใช่ผมพูดไปแล้วตอบ không นะครับและตามด้วย không phải là นะฮะ Không tôi không phải là y tá Tôi là bác sĩ นะครับไม่ฉันไม่ได้เป็นพยาบาลฉันเป็นหมอนะครับเช่นเดียวกันเราสามารถปรับใช้ในการตั้งคำถามรูปแบบนี้ด้วยการถามชื่อเหมือนตอนที่แล้วนะครับดังตัวอย่างเช่น Anh tên là Hoàng phải không? Anh tên là Hoàng phải không? พี่ชื่อว่า Hoàng ใช่ไหมนะครับใช่ตอบ vâng ไม่ใช่ตอบ không นะฮะถ้าใช่นะครับลองดู Vâng tôi tên là Hoàng ใช่ฉันชื่อว่า Hoàng ถ้าไม่ใช่นะครับ Không tôi tên là Hải Không tôi tên là Hải ไม่ฉันชื่อว่า Hải นะครับต่อมานะครับเรามาเรียนรู้ชื่ออาชีพสำคัญในภาษาเวียดนามนะครับขอเริ่มต้นด้วยคำว่า bác sĩ bác sĩ แปลว่าหมอหรือแพทย์นะฮะ ต่อมา Nha sĩ Nha sĩ แปลว่า ทันตแพทย์นะฮะต่อมา dược sĩ dược sĩ แปลว่าเภสัชกรนะฮะต่อมา y tá y tá พยาบาลต่อมา giáo viên giáo viên แปลว่าครูอาจารย์ต่อมา sinh viên sinh viên แปลว่านักศึกษาต่อมาคำว่ารับราชการภาษาเวียดนามใช้คำว่า làm nhà nước làm nhà nước ต่อมานักธุรกิจนะครับคำนี้ออกเสียงยากนิดนึงนะครับพร้อมกัน nhà kinh doanh nhà kinh doanh นะครับก็คือสะแวงแล้วมารวมกัน ต่อมานักแปลภาษาเวียดนามนะฮะ dịch giả dịch giả นะครับต่อมา thư ký thư ký แปลว่าเลขานุการนะครับต่อมา kế toán kế toán แปลว่านักบัญชีนะครับต่อมาตำรวจนะครับภาษาเวียดนามออกเสียงว่า cảnh sát cảnh sát ตามมาด้วยทหารใช้คำว่า bộ đội bộ đội นะฮะต่อมาทนายความ luật sư luật sư ต่อมา nhà văn nhà văn แปลว่านักเขียนนะฮะต่อมาสถาปนิกนะครับอาชีพนี้ภาษาเวียดนามเรียกว่า kiến trúc sư kiến trúc sư และวิศวกรนะครับวิศวกรใช้คำว่า kỹ sư kỹ sư ต่อมานักบินนะครับนักบินใช้คำว่า phi công phi công นะครับสังเกตโอเงอองเกอองกงนะครับเราต้องทำปากกว้างๆนะครับต่อมาอาชีพที่คนไทยชอบนะครับพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะครับหรือว่าแอร์นั่นเองนะฮะ tiếp viên hàng không tiếp viên hàng không ต่อมาอาชีพนักข่าวนะฮะ nhà báo nhà báo ต่อมานักแสดงนะครับพร้อมกัน diễn viên diễn viên พูดถึงนักแสดงก็ต้องเป็นนักร้องนะฮะนักร้องภาษาเวียดนาม ca sĩ ca sĩ นะฮะต่อมาแม่บ้านนะครับ nội trợ nội trợ ต่อมานะครับคำว่ามัคคุเทศก์ภาษาเวียดนามใช้ได้2แบบนะครับแบบแรกคือแบบเต็มเลยนะฮะ hướng dẫn viên du lịch hướng dẫn viên du lịch นะครับแปลว่ามัคคุเทศก์หรือถ้าพูดย่อๆก็คือ hướng dẫn viên ก็สามารถใช้ได้ครับ พนักงานขายของง่ายนิดเดียวพนักงานภาษาเวียดนามใช้คำว่า nhân viên ขายของใช้คำว่า bán hàng เอามารวมกันนะครับก็จะเป็น nhân viên bán hàng แค่นั้นเองนะฮะต่อมาพ่อครัวนะครับพ่อครัวใช้คำว่า đầu bếp ตามมาด้วยเกษตรกรใช้คำว่า nông dân nông dân ต่อมาช่างนะครับคำว่าช่างภาษาเวียดนามใช้คำว่า thợ นะครับ thợ ต่อมาพนักงานขับรถ tài xế Tài xế จิตรกร Họa sĩ họa sĩ ต่อมานักดนตรี Nhạc sĩ nhạc sĩ นะครับคราวนี้ท่านผู้ชมลองมาแต่งประโยคทดสอบตัวเองไปพร้อมกับผมนะครับง่ายนิดเดียวเหมือนที่ผมเคยบอกไปแล้วว่าภาษาเวียดนามส่วนใหญ่นะครับจะเรียงประโยคแบบภาษาไทยคราวนี้มาลองดูกัน นะครับ Anh ấy là nhà văn Anh ấy là nhà văn ขออธิบายทีละคำนะฮะ Anh ấy แปลว่าพี่เขาพี่คนนั้นก็ได้ là แปลว่าเป็นแปลว่าคือ nhà văn แปลว่านักเขียน Anh ấy là nhà văn จึงแปลว่าพี่คนนั้นเป็นนักเขียนนะครับเรียงประโยคเป็นภาษาไทยเลยง่ายนิดเดียวต่อมาอีกตัวอย่างนะครับพร้อมกัน Chị ấy là nhà báo Chị ấy là nhà báo chị แปลว่านะครับ chị แปลว่าพี่ chị ấy นะครับเป็นบุรุษที่3ก็คือพี่คนนั้นนะครับ là แปลว่าเป็นแปลว่าคือ nhà báo nhà báo แปลว่านักข่าว chị ấy là nhà báo พี่คนนั้นหรือพี่เขาเป็นนักข่าวนะฮะตัวอย่างต่อมานะครับ Ông Ngọc là nhà kinh doanh Ông Ngọc là nhà kinh doanh Ông Ngọc ก็คืออะไรคือคุณหงอกปู่หงอกตาหงอก là แปลว่าเป็นแปลว่าคือ nhà kinh doanh แปลว่านักธุรกิจนะครับดังนั้นจึงแปลว่า องค์หงอกเป็นนักธุรกิจนะครับคราวนี้ลองมาแต่งประโยคที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นนะครับดูตัวอย่างนะฮะ น้องคนนั้นเป็นนักข่าวที่ช่อง ETV นะครับใช้ยังไงนะฮะเอามาเรียงกันเลยนะครับพร้อมกัน Em ấy là nhà báo ở kênh ETV นะครับหรือเวียดนามออกเสียง ETV นะฮะได้2แบบนะครับ ลองมารวมกันทั้งหมดนะครับ Em ấy là nhà báo ở kênh ETV น้องคนนั้นเป็นนักข่าวที่ช่อง ETV นะครับแล้วถ้าเราจะเปลี่ยนประโยคให้เป็นปฏิเสธนะครับเราก็สามารถใช้รูปแบบประโยคนี้นะครับคือใช้คำว่าคงฝ่ายหล่าเติมเข้าไปนะครับก็จะกลายเป็น Em ấy không phải là nhà báo ở kênh ETV น้องคนนั้นไม่ได้เป็นนักข่าวที่ช่อง ETV นะครับลองดูตัวอย่างอีกประโยคนะฮะพี่คนนั้นไม่ได้เป็นตำรวจ แต่พี่คนนั้นเป็นทหาร นะครับทีละตัวพร้อมกัน Anh ấy không phải là cảnh sát Nhưng นะครับ nhưng แปลว่าแต่ Anh ấy là bộ đội Anh ấy là bộ đội นะครับคราวนี้พร้อมกันทั้งประโยคนะฮะ Anh ấy không phải là cảnh sát nhưng anh ấy là bộ đội นะฮะพี่คนนั้นไม่ได้เป็นตำรวจแต่พี่คนนั้นเป็นทหารนะครับต่อมามาสู่เรื่องการใช้คำว่า đâu นะครับคำว่า đâu ในภาษาเวียดนามมีความหมายว่าไหนนะครับมักจะวางอยู่หลังกริยานะครับเพื่อถามเกี่ยวกับสถานที่ยกตัวอย่างเช่นนะครับ Anh đi đâu Anh đi đâu พี่ไปไหนนะครับตอบเลย Tôi đi siêu thị Tôi đi siêu thị ฉันไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับต่อมาถ้าเราจะพูดว่าพี่เรียนภาษาเวียดนามที่ไหนนะครับนี่คือคำถามเราก็ถามเรียงตัว anh พี่นะครับ học เรียน tiếng Việt แปลว่าภาษาเวียดนาม ở ที่ đâu ไหน Anh học tiếng Việt ở đâu พี่เรียนภาษาเวียดนามที่ไหนนะครับลองตอบดูนะฮะ Tôi học tiếng Việt ở Đại học เกษตรศาสตร์นะครับฉันเรียนภาษาเวียดนามที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับอีกตัวอย่างนะครับลองมาถามคำว่า ở đâu ดู Chị làm việc ở đâu Chị làm việc ở đâu พี่ทำงานที่ไหนนะครับตอบครับพร้อมกัน Tôi làm việc ở công ty CP Tôi làm việc ở công ty CP ฉันทำงานที่บริษัท CP นะครับเวียดนามเรียก CP นะครับอีกตัวอย่าง Em sống ở đâu นะครับคำถามนี้ไปเวียดนามต้องโดนถามแน่นอน Em sống ở đâu แปลว่าน้องอาศัยอยู่ที่ไหนนะครับคำว่า sống แปลว่าอาศัยอยู่ถ้าเวลาตอบง่ายๆนะครับก็คือเอาประธานบวกคำว่า sống บวกคำว่า ở และบวกสถานที่นะครับกลายเป็น Em sống ở Bangkok Em sống ở Bangkok น้องอาศัยที่กรุงเทพนะครับคำว่ากรุงเทพภาษาเวียดนามนะครับไม่เรียกว่ากรุงเทพไม่เรียกว่าแบงคอกแต่เรียกว่าบังกกนะครับต่อมานะครับเรามาดูการใช้คำว่า xin lỗi นะครับคำว่า xin lỗi แปลว่าขอโทษ xin แปลว่าขอ lỗi แปลว่าโทษนะฮะจึงรวมกันเป็นขอโทษนะครับใช้คำว่า xin lỗi ตอนไหนนะฮะ xin lỗi จะใช้ขึ้นต้นประโยคต่อเมื่อเราต้องการสอบถามหรือต้องการที่จะขอโทษเมื่อทำผิดนะฮะยกตัวอย่างเช่นเวลาเราจะถามชื่อคนอื่นนะครับแล้วถ้าภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า excuse me ใช่ไหมฮะก่อนนะครับเวียดนามใช้ xin lỗi นะครับดูตัวอย่างนะครับ xin lỗi anh tên là gì ạ Xin lỗi chị tên là gì ạ แปลว่าขอโทษพี่ชื่อว่าอะไรครับอะไรค่ะ และอีกกรณีหนึ่งนะครับหากเราทำผิดอะไรเราก็ควรจะใช้คำว่า xin lỗi เช่นเดียวกันนะครับดูตัวอย่าง xin lỗi tôi đến muộn xin lỗi tôi đến muộn ขอโทษฉันมาสายนะครับ đến แปลว่ามาถึง muộn แปลว่าสายหรือว่า late นะฮะอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับลองมาดูกัน xin lỗi tôi không hiểu นะครับ xin lỗi tôi không hiểu แปลว่าขอโทษฉันไม่เข้าใจแค่นั้นเองนะครับ เรื่องต่อมานะครับเรามาดูการใช้คำว่า ai นะครับคำว่า ai ในภาษาเวียดนามมีความหมายว่าใครนะครับใช้ในการตั้งประโยคคำถามนะฮะโดยจะวางอยู่หน้าหรือหลังประโยคก็ได้เช่น Ai tên là Hùng Ai tên là Hùng ใครชื่อว่าหงนะครับต่อมา Ai biết tiếng Việt Ai biết tiếng Việt Ai แปลว่าใคร biết รู้ tiếng Việt ภาษาเวียดนามก็เลยกลายเป็นใครรู้ภาษาเวียดนาม ต่อมาอีกกรณีนะครับวาง ai ไว้ท้ายประโยคเช่นเดียวกันลองดู Cô Dung đi ăn cơm với ai Cô Dung đi ăn cơm với ai นะครับมีคำหนึ่งที่ท่านผู้ชมยังไม่เจอคำว่า với แปลว่ากับนะฮะ อาซุงไปกินข้าวกับใคร อีกตัวอย่างนะฮะ Em Lan học tiếng Pháp với ai Em Lan học tiếng Pháp với ai น้องลานเรียนภาษาฝรั่งเศสกับใครนะครับ tiếng Pháp คือภาษาฝรั่งเศส ต่อมานะครับการใช้คำว่า của คำว่า của แปลว่าของนะครับเป็นคำบุพบทแสดงความเป็นเจ้าของนะฮะจะวางหลังคำนามหรือคำสรรพนามเช่น Chị Hiền là con gái của chú Long Chị Hiền là con gái của chú Long พี่เหียนเป็นลูกสาวของอาลองนะครับอีกตัวอย่างนะฮะ Mẹ của tôi là y tá ở bệnh viện Bạch Mai นะครับแปลว่าอะไร Mẹ của tôi แม่ของฉันเป็นพยาบาลที่โรงพยาบาลแบกไมนะครับ Bệnh viện Bạch Mai เรื่องสุดท้ายของวันนี้นะครับคือเรื่องคำวิเศษบอกระดับนะครับมี3คำนะฮะคือ rất quá lắm อีกรอบ rất quá lắm นะครับทั้ง3คำนี้ต่างก็มีความหมายว่ามากเช่นเดียวกันคำนี้ลองมาดูทีละคำนะฮะดูคำแรกนะฮะคำว่า rất นะครับคำว่า rất นิยมใช้ในภาษาเขียนนะครับและใช้ในสถานการณ์ที่เป็นทางการนะครับจะวางข้างหน้าคำกริยาหรือคำคุณศัพท์นะครับตัวอย่างเช่น Chị nói tiếng Việt rất giỏi Chị nói tiếng Việt rất giỏi นะครับ chị แปลว่าพี่นะฮะ nói พูด tiếng Việt ภาษาเวียดนาม rất มาก giỏi เก่ง กลายเป็นพี่พูดภาษาเวียดนามเก่งมากนะฮะคำต่อมานะครับดูตัวอย่างต่อมา Em ấy rất thông minh Em ấy rất thông minh นะฮะน้องคนนั้นฉลาดมากนะครับคำว่า thông minh แปลว่าฉลาด ต่อมาคำว่า lắm คำว่า lắm นิยมใช้ในภาษาพูดจะวางหลังคำกริยาและคำคุณศัพท์ ตัวอย่างนะฮะ Tôi thích đọc sách này lắm Tôi thích đọc sách này lắm ฉันชอบอ่านหนังสือเล่มนี้มากนะครับคำว่า tôi แปลว่าฉัน thích แปลว่าชอบ đọc อ่าน sách หนังสือ này แปลว่านี้ lắm แปลว่ามากนะครับตัวอย่างต่อมานะฮะ Thái Lan nóng lắm Thái Lan nóng lắm Thái Lan คือประเทศไทยนะฮะ nóng แปลว่าร้อน lắm แปลว่ามากประเทศไทยร้อนมากนะครับและอีกคำหนึ่งนะครับคือคำว่ากว่าคำว่ากว่าเนี่ยนิยมใช้ในภาษาพูดนะครับเมื่ออุทานแสดงอารมณ์ของผู้พูดนะฮะจะวางไว้หลังคำกริยากับคำคุณศัพท์เลยนะครับตัวอย่างนะฮะ Phòng này lạnh quá Phòng này lạnh quá ห้องนี้หนาวมากนะครับแต่ถ้าภาษาพูดเวียดนามจะพูดว่า Phòng này lạnh quá นะฮะห้องนี้หนาวจังเลยหนาวมากนะฮะต่อมา Cô Thủy đẹp quá Cô Thủy đẹp quá แปลว่าอะไรแปลว่าอาถุย đẹp quá สวยจังเลยหรือว่าสวยมากนะครับ quá แปลว่าจังเลยหรือแปลว่ามากก็ได้นอกจากนี้นะครับคำว่า quá ยังสามารถวางด้านหน้าคำคุณศัพท์ได้อีกด้วยนะฮะซึ่งจะมีความหมายว่ามากๆนะครับเช่น món này quá ngon món này quá ngon แปลว่าอาหารนี้อร่อยมากนะฮะต่อมา Xe này quá đẹp Xe này quá đẹp นะฮะ xe แปลว่ารถไหนนี้ quá แปลว่ามากๆ đẹp แปลว่าสวยรถคันนี้สวยมากอย่างไรก็ตามนะครับหากท่านผู้ชมจะใช้คำว่ามากในประโยคปฏิเสธนะครับสามารถใช้ได้คำเดียวคือคำว่า lắm นะครับตัวอย่างนะฮะ Anh cũng không già lắm แปลว่าอะไรพี่ก็ไม่แก่มากคำว่า cũng แปลว่าก็นะฮะตัวอย่างต่อมา Phim này không hay lắm Phim này không hay lắm Phim แปลว่าหนังนะครับหนังเรื่องนี้ไม่สนุกมากนะฮะอีกตัวอย่างนะครับ Bài thi không khó lắm Bài thi không khó lắm ข้อสอบไม่ยากมากนะครับคงพอจะเข้าใจรูปประโยคในวันนี้นะครับมันฝึกทบทวนกันบ่อยๆนะครับและจะรู้ว่าภาษาเวียดนามง่ายนิดเดียวครับ
Chào bạn, mình tên là Hương, còn bạn, bạn tên là gì?
Chào bạn, mình tên là Mai.
Bạn từ đâu đến?
Mình từ Bangkok đến.
Bạn có phải là sinh viên không?
Không phải, mình là nhà báo.
À, nghề này rất thú vị nhỉ. Còn mình là bác sĩ.
Rất hân hạnh được làm quen với bạn nhé.
Mình cũng rất hân hạnh được làm quen với bạn nhé.
คุณผู้ชมคะ เวียดนามนับว่าเป็นประเทศแห่งเกษตรกรรมอีกประเทศหนึ่งนะคะ ซึ่งคล้ายกับประเทศไทยเลยล่ะค่ะ แล้วก็ยังเป็นประเทศที่มีเสน่ห์ดึงดูดนักลงทุนชาวต่างชาติ เราในฐานะที่เป็นประเทศเพื่อนบ้าน ควรต้องเรียนรู้จุดอ่อนและจุดแข็งทางด้านเศรษฐกิจของเวียดนามไว้บ้างนะคะ ไปพบกับวิทยากรของเรากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์คะอย่างที่พูดไปว่าอยากจะรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจของเวียดนามว่าเขามีจุดอ่อนจุดแข็งยังไงบ้างคะ
ครับผมขอเริ่มจากจุดแข็งของเศรษฐกิจเวียดนามนะฮะข้อแรกเลยคือมีเสถียรภาพทางด้านเศรษฐกิจสังคมและการเมืองเป็นอย่างมากเนื่องจากมีพรรคเดียวในการปกครองประเทศ
อืม อ๋อค่ะ
นะฮะไม่เหมือนประเทศไทยเรานะครับแล้วก็มีเศรษฐกิจเติบโตอย่างต่อเนื่องนะฮะนอกจากนั้นมีแหล่งแรงงานขนาดใหญ่เราจะพบว่าประชากรเวียดนามเนี่ยประมาณ60%เนี่ยเป็นประชากรวัยแรงงาน นะครับซึ่งถือว่าเป็นจำนวนมากสำหรับการพัฒนาประเทศนะฮะนอกจากนี้ประเทศเวียดนามนี่ทำเลที่ตั้งดีก็คืออยู่ตรงกลางระหว่างจีนกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะฮะเป็นจุดเชื่อมโยงกัน
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับแล้วก็มีชายทะเลยาวมากนะฮะถ้าเราดูภูมิประเทศของประเทศเวียดนามนะฮะนอกจากนั้นประชากรเวียดนามค่อนข้างจะมีคุณภาพนะเป็นคนใฝ่รู้มากนะฮะเป็นคนขยันมากนะหรือแม้แต่ว่า
อา อืม
เรื่องทรัพยากรธรรมชาติเวียดนามก็มีมากมาย
อ๋อ
โดยเฉพาะเวียดนามมีน้ำมันดิบมากมาย
จริงเหรอคะ
ใช่ครับ
คือตอนแรกเข้าใจว่ามีแต่ประเทศแบบไกลๆที่แบบว่าอยู่ตามเกาะ
อ๋อเวียดนามเนี่ยมีน้ำมันดิบมากนะฮะ
อืม
เวียดนามมีปริมาณน้ำมันดิบสำรองนะฮะเป็นอันดับ2ของเอเชียแปซิฟิกเลย
โอ้
นะฮะแต่อย่างไรก็ตามโรงกลั่นเวียดนามเนี่ยยังมีน้อยเวียดนามจึงต้องนำเข้าน้ำมันจากต่างชาติอยู่เหมือนกัน
ค่ะ อื มค่ะ
นะฮะนอกจากนั้นเวียดนามก็ยังมีนโยบายส่งเสริมการลงทุนจากต่างชาติเยอะมาก
ค่ะ อา
นะครับนี่คือจุดแข็งของประเทศเวียดนาม
คือให้นักลงทุนชาวต่างชาติมาลงทุนอืม
ใช่ นะครับคราวนี้ผมพูดถึงจุดอ่อนก่อนแล้วกันนะฮะจุดอ่อนของเศรษฐกิจเวียดนามก็คือกฎหมายหลายฉบับยังไม่ชัดเจน
ค่ะ
ตอนนี้เขาก็พยายามแก้ไขอยู่
อา
นะฮะแล้วก็ปรับปรุงนะฮะระบบโครงสร้างพื้นฐานยังไม่เพียงพอเท่าที่ควร นะฮะตอนนี้เวียดนามก็กำลังเร่งสร้างถนนให้เป็นคอนกรีตทั่วประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม ค่ะ อ๋อ
หลายอย่างนะครับหรือแม้แต่สถาบันทางการเงินก็ยังไม่ค่อยมีระบบที่ดีพอนะฮะตอนนี้ก็กำลังมีการพยายามทำความไม่โปร่งใสหรือว่าแรงงานยังขาดทักษะเมื่อกี้ที่ผมพูดไปว่าแรงงานของเวียดนามเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
มีจำนวนมากใช่ไหมฮะแต่ว่าแรงงานระดับสูงเนี่ยยังน้อย
ค่ะ อื
นะครับในตลาดเวียดนามและข้อสุดท้ายก็คือการใช้เงินทุนของรัฐบาลก็ยังไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร
ม
นะฮะนี่คือจุดอ่อนของประเทศเวียดนามตอนนี้เรื่องเศรษฐกิจ
อ๋อ ค่ะอย่างนี้อยากรู้ว่า10ปีที่ผ่านมาของเวียดนามเนี่ยค่ะเขามีความสำเร็จอะไรบ้างคะทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยค่ะอาจารย์
ครับความสำเร็จแรกเลยที่อยากจะพูดก็คือว่าในปี 2011 นะฮะประเทศเวียดนามเนี่ยได้ก้าวพ้นประเทศด้อยพัฒนาสู่ประเทศกำลังพัฒนาครับ
อาจารย์คะเห็นว่าประเทศเวียดนามได้ประกาศว่าในปี 2020 นี้ภายในปี 2020 นี้จะเป็นประเทศอุตสาหกรรมเขามีแผนยังไงบ้างคะที่จะไปถึงจุดนั้นได้ค่ะอาจารย์
ครับ ในปี 2020 เวียดนามใช้ว่ายุทธศาสตร์นะฮะยุทธศาสตร์การพัฒนาสู่ปี 2020 แล้วก็มองไปถึงปี
ค่ะ
2030 ด้วยเป็นวิสัยทัศน์นะฮะรัฐบาลเวียดนามเนี่ยได้พยายามปรับปรุงทางด้านเศรษฐกิจทุกๆอย่างนะฮะหรือแม้แต่การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจมากขึ้น
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็สร้างโครงสร้างเศรษฐกิจทั้ง 3 ภาคส่วนนะฮะโดยนะครับอย่างที่เรารู้กันว่าโครงสร้างเศรษฐกิจจะมีภาคอุตสาหกรรมนะฮะภาคบริการ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ภาคการเกษตรนะฮะโดยเวียดนามตั้งเป้าว่าภาคอุตสาหกรรมและภาคบริการจะต้องเป็น
อืม
85% ของประเทศ
อือหือถือว่าเป็นเป้าหมายใหญ่ของเขาเลยใช่ไหมคะ
นะฮะ ใช่และลดการเกษตรลงมา
อ่าเพราะตอนนี้คือเกษตรเป็นหลักใช่ไหมคะอืม
นะครับ ใช่ตอนนี้เกษตรเป็นหลักนะฮะแล้วก็สุดท้ายนะฮะโครงสร้างพื้นฐานของประเทศเวียดนามเนี่ยที่มีความทันสมัยมีความสมัยใหม่เนี่ยนะฮะโดยอยู่ในเมืองเนี่ยต้องคิดเป็น 45% ให้ได้คือต้องทำให้ได้เกือบครึ่งหนึ่งของในเมืองต้องมีความทันสมัยนะฮะแล้วก็พื้นที่ชนบทเนี่ยเวียดนามได้ตั้งมาตรฐานว่าจะต้องมีกฎเกณฑ์การพัฒนาชนบทใหม่ต้องได้
อืม
50% เหมือนกัน
อ๋อ
นะครับแล้วตอนนี้เวียดนามก็พยายาม มีการสร้างระบบเครือข่ายของทั้งประเทศเลยไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาท่าเรือนะฮะการสร้างโรงกลั่นน้ำมันหรือแม้แต่รถไฟฟ้าความเร็วสูงแต่ว่าตอนนี้เวียดนามได้ชะลอโครงการนี้ไปแล้ว
ค่ะ อา อืม
นอกจากนี้ก็ยังมี การก่อสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่อีกประมาณ3ปีเนี่ยเวียดนามจะสร้างแล้ว นะครับ 2แห่งในประเทศเวียดนามเลย
อ๋อค่ะ ถือว่าเป็นแผนที่เขาจะไปถึงเป้าหมายใหญ่ๆของเขาในปี 2020
ใช่ ครับ
ว่าจะเป็นประเทศอุตสาหกรรมให้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราได้รู้จักกับประเทศเวียดนามในมุมของเศรษฐกิจกันบ้างแล้วนะคะถ้าใครสนใจที่จะทำมาค้าขายกับชาวเวียดนามก็น่าจะเริ่มที่จะฝึกภาษาเวียดนามกันนะคะจะได้ส่งภาษาในการค้าขายกันได้อย่างคล่องแคล่วค่ะ สำหรับวันนี้หงและอาจารย์พิสิฐต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการซินจ่าวเวียดนามสวัสดีเวียดนามวันนี้สวัสดีค่ะ